Read My Lips โดยครูพัฒน์พลเรือตรีหญิงดร.พัชรา วรักษร
Read My Lips วันนี้เป็นคำพูดของรัฐบุรุษชาวอังกฤษที่ไม่มีคนไม่รู้จักคือวินสตันเชอร์ชิลนะคะท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรด้วย พูดถึงเรื่องความสำเร็จและการใช้ชีวิตไว้อย่างน่าสนใจว่า Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. หมายความว่าความสำเร็จไม่ได้แปลว่าเราจบแล้ว และความล้มเหลวก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตเราจะพังทลายล่มสลาย แต่ความกล้าที่จะเดินต่อไปต่างหากที่เป็นสิ่งพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนยังไง คืออย่าหลงระเริงกับความสำเร็จ และอย่าถอดใจกับความล้มเหลว ขอให้มีความกล้าที่จะใช้ชีวิตต่อไป ประสบความสำเร็จนะคะ
ติดตาม Read My Lips ฟังเรื่องดีๆต่อชีวิตได้ที่นี่ Navy Time เรื่องดีๆประเทศไทยยามเช้า